อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น ว่าด้วยเรื่อง ยาถ่ายและยาสำรอกความเกิดแก่ตาย ภิกษุทั้งหลาย แพทย์ทั้งหลายย่อมให้ยาถ่ายเพื่อกำจัดโรคที่มีดีเป็นสมมุติฐานบ้าง ที่มีเสมหะเป็นสมมุติฐานบ้าง ที่มีลมเป็นสมมุติฐานบ้าง ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่ายาถ่ายชนิดนั้นมีอยู่มิใช่ไม่มี แต่ว่ายาถ่ายชนิดนั้นบางทีก็มีผล บางทีก็ไม่มีผล ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงยาถ่ายอันเป็นอริยะ อันเป็นยาถ่ายที่มีผลโดยส่วนเดียว ไม่มีที่จะไม่ให้ผล อันเป็นยาถ่ายซึ่งอาศัยแล้ว สัตว์ที่มีความเกิดเป็นธรรมดาจะพ้นจากความเกิด ที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะพ้นจากความแก่ ที่มีความตายเป็นธรรมดาจะพ้นจากความตาย สัตว์ที่มีโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายเป็นธรรมดาจะพ้นจากโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย พวกเธอจงฟังจงทำในใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุทั้งหลาย ยาถ่ายอันเป็นอริยะ อันให้ผลโดยส่วนเดียว ไม่มีเสียผลเลย อันสัตว์อาศัยแล้ว จักพ้นจากชาติ ชรามรณะ ได้นั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย มิจฉาทิฏฐิ อันสัมมาทิฏฐิกับบุคคล ระบายออกแล้ว มิจฉาสังกัปปะ อันผู้มีสัมมาสังกัปปะระบายออกได้แล้ว มิจฉาวาจา อันผู้มีสัมมาวาจาระบายออกได้แล้ว มิจฉากัมมันตะ อันผู้มีสัมมากัมมันตะระบายออกได้แล้ว มิจฉาอาชีวะ อันผู้มีสัมมาอาชีวะระบายออกได้แล้ว มิจฉาวายามะ อันผู้มีสัมมาวายามะระบายออกได้แล้ว มิจฉาสติ อันผู้มีสัมมาสติระบายออกได้แล้ว มิจฉาสมาธิ อันผู้มีสัมมาสมาธิระบายออกได้แล้ว มิจฉาญาณะ อันผู้มีสัมมาญาณะระบายออกได้แล้ว มิจฉาวิมุตติอันผู้มีสัมมาวิมุตติระบายออกได้แล้ว บาปอกุศลธรรมเป็นอเนกเกิดขึ้นเพราะมิจฉาวิมุตติเป็นปัจจัยเหล่าใด บาปอกุศลธรรมเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เขาระบายออกได้แล้ว และกุศลธรรมเป็นอเนกที่มีสัมมาวิมุตติเป็นปัจจัยย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ภิกษุทั้งหลายนี้แล ยาถ่ายอันเป็นอริยะสิบประการ อันเป็นยาถ่ายที่มีผลโดยส่วนเดียวไม่มีที่จะไม่ให้ผล อันเป็นยาถ่ายซึ่งอาศัยแล้ว สัตว์ที่มีความเกิดเป็นธรรมดาจะพ้นจากความเกิด ที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะพ้นจากความแก่ ที่มีความตายเป็นธรรมดาจะพ้นจากความตาย สัตว์ที่มีโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายเป็นธรรมดาจะพ้นจากโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายนั้นเอวัง
อันนี้ท่านก็อธิบายถึง ธรรมะของท่านที่ท่านตรัสรู้คือตัวมรรคมีองค์แปดเนี่ยมันเป็น ยาถ่ายที่จะถ่ายความเกิดความแก่ความตายออกไป แล้วท่านก็ยืนยันว่าเป็นยาถ่ายที่ให้ผล ไม่มีการไม่ให้ผล ไม่เหมือนยาถ่ายทั่วๆไป บางทีก็ให้ผลบ้างไม่ให้ผลบ้างแต่ยาถ่ายอันเป็นอริยะของท่านเนี่ยให้ผลโดยส่วนเดียวสามารถแก้ปัญหาความแก่ความเจ็บความตายได้ ท่านจึงว่าตัวมรรคมีองค์แปด เป็นหนทางที่จะเข้าไปสู่ความพ้นทุกข์พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย เราจึงควรจะมาพิจารณาตัวมรรคมีองค์แปดให้มากแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ ละมิจฉาทิฏฐิเสียมาเจริญซึ่งสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไรก็คือการที่บุคคลคนหนึ่งมาตามรู้ตามเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ของกายของจิตของอารมณ์ บุคคลนั้นก็เรียกว่าเจริญซึ่งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะคนนั้นประ ประพฤติปฏิบัติอย่างไร คือคนนั้นมาละความคิด ที่เป็นอกุศลสามอย่างคือความคิดในทางกามพยาบาทและในทางเบียดเบียน บุคคลใด กระทำอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าเขาเจริญซึ่งสัมมาสังกัปปะ อันนี้ก็เป็นมรรควิธีที่น่าจะเหมาะสมกับ ในเพศของฆราวาสของเรานะเพราะยังสามารถทำกิจการงานใดๆก็ได้ แต่เราทำด้วยความไม่มีอกุศลในใจเกิดอกุศลขึ้นมาเราก็พยายามทิ้งถ่ายถอนทำให้สิ้นสุดไปเสีย สัมมาวาจาคือการที่ควบคุมวาจาของเราไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด สัมมากัมมันตะคือบุคคลนั้นมามีการกระทำทางกายที่ถูกต้อง คือการไม่ฆ่าสัตว์การไม่ลักทรัพย์การไม่ประพฤติผิดในกามก็คือตัวศีลห้าสามข้อแรก ถ้าใครประพฤติปฏิบัติก็ได้ สัมมากัมมันตะ การงานที่ถูกต้องไปหนึ่งข้อได้มรรคมีองค์แปด สัมมาชีวะทำอย่างไรท่านก็บอกมีการเลี้ยงชีวิตที่ ไม่เบียดเบียน เลี้ยงชีวิตที่ถูกต้อง การเลี้ยงชีวิตที่ ท่านไม่แนะนำก็คือการ ค้าน้ำเมาค้ายาพิษ ค้าสัตว์มาเป็นอาหาร ค้าเครื่องประหารค้ามนุษย์อย่างนี้ท่านไม่แนะนำให้ทำในอาชีพห้าประการเหล่านี้ สัมมาวายามะ เพียรอย่างไรท่านบอกว่าเพียรละ ความเป็นอกุศลในใจนะแล้วสร้างความเป็นกุศลให้เกิดขึ้น ความเพียรทั้งหลายเพียรลงที่จิต เพียรลงที่ใจของเรา ถ้าใจเราทำความเพียรก็ชื่อว่าขณะนั้นเรากำลังเจริญมรรคมีองค์แปดอยู่ สัมมาสติทำอย่างไรท่านก็ อธิบายถึงสติปัฏฐานสี่การหมั่นระลึกได้ถึงกาย หมั่นระลึกได้ถึงเวทนาอันเป็นอุเบกขาหมั่นระลึกได้ถึงจิตผู้รู้ หมั่นระลึกได้ถึงธรรมทั้งหลายธรรมชาติทั้งหลายว่ามันไม่เที่ยง เป็นทุกข์มีความดับไปในที่สุด อันนี้คือในส่วนของกายเวทนาจิตธรรมนะเป็นฐานที่ตั้งของสติคือความระลึกได้ ส่วนใหญ่ท่านก็แนะนำในส่วนของกายหรือในส่วนของอุเบกขาเวทนา เมื่อเกิดอารมณ์ใดขึ้นมาแล้วก็พยายามละความเพลินในอารมณ์นั้นกลับมาระลึกถึงกายของเรา หรือระลึกถึงความเป็นอุเบกขาความว่างความเฉยๆ อันนี้ก็เรียกว่าเราเจริญมรรคมีองค์แปดในส่วน สัมมาสติ ส่วนสัมมาสมาธิเป็นอย่างไร บุคคลใดก็ตามมาเจริญมรรคมีองค์แปด ข้อใดข้อหนึ่งก็ตามก็ชื่อว่าบุคคลนั้นเจริญซึ่งสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ เป็นไปเพื่อความ หลุดพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย หรือใครที่พยายามตั้งใจมั่นอยู่กับอารมณ์อันเดียวจนกระทั่งทิ้งอารมณ์อันเป็นอกุศลทิ้งอารมณ์อันเป็น ความคิดทั่วๆไปที่เรียกว่าวิตกวิจารทิ้งอารมณ์อันเป็นปิติอันเป็นสุข สามารถเข้าถึงความสงบในระดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ที่เรียกว่าฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่ได้ ก็เรียกว่าบุคคลนั้นนะมาเจริญซึ่งสัมมาสมาธิ สมาธิ คือการตั้งใจมั่นตั้งใจมั่นในอารมณ์อันเดียว สร้างให้จิตมีอารมณ์อันเดียวเพื่อให้จิตนั้นเคลื่อนไหวช้าลง เราจะได้เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของธรรมชาติคือจิตคืออารมณ์ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นอันนี้เป็นเหตุให้เราถอนอุปทานจากธรรมชาติเหล่านี้ได้ การที่ผู้ใดตามเห็นโทษ เห็นอาทีนวะคือเห็นโทษของธรรมชาติทั้งหลายโทษของธรรมชาติทั้งหลายก็คือมันมีความดับไปได้นั่นเอง บุคคลนั้นจะถอนอุปทานความยึดมั่น ถอนตัวตนออกจากธรรมชาติเหล่านั้นได้ อันนี้ก็คือยาถ่าย ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าเมื่อบุคคลใดก็ตามประพฤติปฏิบัติแล้วจะให้ผลโดยส่วนเดียวนะคือพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายได้